หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เราไปที่หมวดละครกันค่ะของแพลตฟอร์ม 163.com ฟอรัมละครนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้มีประเด็นค่ะเพื่อนๆจากเรื่องเล่ห์รักเพลงดาบนะคะนางเอกของเรื่องน่ารักมากสำหรับแอดวานแล้ว คุณหลี่อี้ถงเล่นเรื่องนี้ทั้งสวยทั้งน่าสงสารแล้วก็ทั้งน่ารักด้วยนะคะ ทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม 163 ก็คือมีชาวเน็ตเขาบอกว่าคอสเพลย์นะคะของคุณหลี่อี้ถงซึ่งเป็นอนิเมะชิงถงนั้นมีความน่าทึ่งมาก แต่ทำไมเธอถึงกลับเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในขณะนี้นะคะ ก็คนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนๆของนิยายต้นฉบับนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะก็เรื่องราวข่าวเป็นอย่างไร เขาบอกว่าหลี่อี้ถงนะคะโด่งดังจากบทบาทในละครหลายเรื่องนะคะ ที่ผ่านมาก็เป็นผลงานที่ปรากฏมาแล้วอย่างที่ล่าสุดนะคัมภีร์ร่วมฝันร่วมกับคุณหลิวอี้หนิงนะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ความนิยมของเธอก็พุ่งขึ้นสูงขึ้นอีกครั้ง จากเรื่องเล่ห์รักเพลงดาบค่ะ ซึ่งเรื่องนี้แสดงคู่กับคุณเฉิงอี้นะคะ หลี่อี้ถงนั้นรับบทเป็นปีศาจแมงมุมชิงถงในละคร และการแสดงที่มีชีวิตชีวาของเธอ ได้รับคำชื่นชมอย่างมาก เธอนั้นเพิ่งจะแชร์ภาพคอสเพลย์อันน่าทึ่งของชิงถงค่ะฉบับอนิเมะเพื่อขอบคุณแฟนๆนะคะ แม้ว่าคอสเพลย์จะมีความถูกต้องแล้วก็แม่นยำสูง แต่ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆมังงะต้นฉบับของเรื่องเล่ห์รักเพลงดาบค่ะ บางส่วนก็บอกว่าสาเหตุของกระแสวิพากษ์วิจารณ์นี้ คือการเปลี่ยนชื่อละครนั่นเองนะคะ ก็คือชื่อใหม่เนี่ยไม่มีคำว่าสื่อรักปีศาจจิ้งจอกอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ก็เนื่องจากทีมงานผู้สร้างก็ย้ำว่าเนื้อเรื่องของละครนั้นมันแตกต่างจากมังงะนะ อย่างไรก็ตามค่ะการเปลี่ยนแปลงตัวละครของชิงถง แล้วก็ตัวละครที่เกี่ยวข้องอย่างรุนแรงเนี่ยนะคะ ได้สร้างความโกรธเคืองให้กับแฟนๆของงานต้นฉบับค่ะ ในตอนนี้หลี่อี้ถงก็กำลังหันมานะคะคอสเพลย์เป็นนางเอกในเวอร์ชั่นอนิเมะอยู่ ก็เลยถูกนะคะวิพากษ์วิจารณ์ว่าตัวละครแสดงได้ไม่ดีนัก แล้วก็ต้องพึ่งพาความนิยมของอนิเมะต้นฉบับเป็นหลักค่ะสำหรับเรื่องสื่อรักปีศาจจิ้งจอกนั้นฉบับดั้งเดิมเป็นการ์ตูนนะคะ เป็นหนังสือก็การ์ตูนด้วย เขียนแล้วก็วาดภาพประกอบโดยคุณถั่วเสี่ยวซินค่ะ แล้วก็ลงสีโดยนะคะผันซื่อต้าเซียน ต่อมาได้ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะนะคะซีรีส์ทาง Tencent Video ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาแล้ว 2 ปีที่แล้วนะคะ เรื่องนี้ยังคงถูกนำมาสร้างเป็นละครที่ใช้คนแสดงอีกด้วย ซึ่งที่จบไปแล้วก็มี 2 ภาคด้วยกันนะคะ เป็นสื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะ ภาคของเย่หงก็เป็นคุณหยางมี่แล้วก็คุณกงจินนะคะ จากนั้นก็เป็นภาคเรือนรักไม้ไผ่นะคะ ซึ่งก็เป็นของคุณหลิวซือซือแล้วก็คุณจางอินหลงค่ะ จากนั้นก็มาถึงเล่ลักเพลงดาบ แต่ว่าเอาคำว่าสื่อรักปีศาจจิ้งจอกออกไปนั่นเองนะคะ ที่กำลัง on air อยู่ในขณะนี้ค่ะ ซึ่งนำแสดงโดยคุณเฉิงอี้แล้วก็หลี่อี้ถงนะคะ ก่อนที่เรื่องเล่ห์รักเพลงดาบนั้นจะ on air ค่ะ ทั้งไอ้ Fox Spirit ไอ้ Mage Maker นะคะ ทั้งเย่หง Chapter แล้วก็ทางของเรือนแบมบูนั้นก็ได้รับการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่แล้ว ก็ทำให้ผู้ชมมีความคาดหวังต่ำนะคะ ต่อความสมจริงของในภาคของเล่ห์รักเพลงดาบค่ะ ต่อผลงานต้นฉบับนะคะ ว่ามันจะต้องมีความแตกต่างไปเช่นเดียวกับไอ้สองภาคที่ทำมาแล้วนั่นเอง แม้ว่าการแสดงนะคะของหลี่อี้ถงในบทบาทของปีศาจแมงมุมชิงถง จะมีชีวิตชีวา มีพลัง แล้วก็ฉากแอคชั่น มีความไหลลื่นเนี่ยดึงดูดผู้ชมมาก แต่ว่าตัวละครของชิงถง แล้วก็ตัวละครโดยรอบ มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดไปอย่างมากเลยค่ะ ประการแรกนั้นชิงถงในตัวของการ์ตูนต้นฉบับเป็นปีศาจขี้อายนะคะ แต่ว่าในฉบับที่เป็นละครกลับเปลี่ยนให้เป็นปีศาจที่มีความชีวิตชีวาช่างพูดมากเหลือเกิน แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็ละครเรื่องนี้ยังได้เพิ่มตัวละครเอกดั้งเดิมเข้าไปอย่างเช่นชิงเฉิง ซึ่งรับบทโดยคุณหวังหงอี้นะคะ น้องชายของชิงถง รวมถึงการวางยาพิษแล้วก็ใส่ร้ายพระเอกหวังเฉียนฟู่กุ้ยค่ะ เพื่อช่วยน้องชายของนางนะคะ จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าสร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นเข้าไปทำไมนะคะ นอกจากนี้แล้วเฟิงถิงหวินค่ะ ซึ่งเป็นคนเล็กเป็นคนที่เหมือนนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องของชิงถง ที่คอยรังแกนางในนิยายต้นฉบับนั้นกลับถูกนำเสนอเป็นตัวละครดีเชิงบวกในละครไปเฉยเลยนะคะทำให้ภาพลักษณ์นะคะ ดูจืดชืดลงไปทันทีเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงสำคัญทั้ง 3 ประการนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆของการ์ตูนต้นฉบับเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยหลี่อี้ถงก็สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆค่ะ เธอก็ปล่อยภาพน่ารักน่ารักออกมานะคะ เป็นภาพคอสเพลย์สุดตระการตาของชิงถงฉบับอนิเมะ และเธอก็สวมชุดสีชมพู แล้วก็มีเหมือนวิกผมสีทอง แต่งหน้านะคะด้วยรอยแผลเป็นค่ะทำให้ลุคของเธอแทบจะเหมือนกับชิงถงในมังงะต้นฉบับเลยทีเดียวนะคะ ก็มีรายงานว่าคุณหลี่อี้ถงนั้นสั่งทำวิกผมเนี่ยเป็นพิเศษด้วยค่ะ แล้วก็มีคอนแทคเลนส์แล้วก็การแต่งหน้าของเธอนั้นถูกปรับแต่งซ้ำๆเพื่อให้ได้ภาพที่เหมือนของชิงถงอนิเมะแบบ1ต่อ1อย่างสมบูรณ์เลยนะคะ แม้ผลงานต้นฉบับจะเกือบสมบูรณ์แบบ แต่เธอก็ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆบางส่วนอยู่ดีค่ะ เหตุผลนะคะที่ละครเรื่องนี้จะต้องเปลี่ยนชื่อเนี่ยก่อน on air ก็เป็นเพราะว่าทีมงานสร้างนั้นเน้นย้ำว่าเนื้อเรื่องนั้นแตกต่างจากอนิเมะค่ะ โดยเขามุ่งเป้าไปที่การแยกตัวละครจากอนิเมะอย่างชัดเจนในเวอร์ชันที่เป็นคนแสดงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวละครชิงถงแล้วก็ตัวละครโดยรอบถูกปรับเปลี่ยนอย่างมากจนถูกแฟนๆของผลงานต้นฉบับก็โจมตีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ บัดนี้หลี่อี้ถงนั้นก็ได้หันมาคอสเพลย์เป็นตัวละครชิงถงฉบับมังงะแล้วราวกับกระโดดลงไปในกองไฟอีกพอดีค่ะ ก็เลยนะคะมีคำวิพากษ์วิจารณ์โจมตีซ้ำๆๆเข้าไปถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะของละคร แล้วก็กระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามมานะคะ ก็ทำให้ ตัวของละครแล้วก็ผู้จัดรวมทั้งนางเอกเองต้องหันไปพึ่งพาความนิยมของอนิเมะค่ะ ซึ่งแฟนๆอนิเมะก็บอกว่าทำไมล่ะ ก็ไหนบอกว่าไม่เหมือนกันแล้วจะมาอ้างอิงอนิเมะทำไมนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยชาวเน็ตส่วนใหญ่ยังคงยกย่องหลี่อี้ถงเป็นอย่างมากเลย ประการแรกนะคะ ปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวละครนั้นมาจากผู้เขียนบทค่ะมาจากฝ่ายผลิต ไม่ใช่นักแสดงซะหน่อยนะคะ หลี่อี้ถงนั้นอยู่ในฐานะของศิลปินนักแสดงที่ต้องเป็นผู้ถ่ายทอดภาพออกมาค่ะ เธอนั้นทำได้ดีมากนะแล้วก็ไม่ควรที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่สมเหตุสมผลนะคะ ประการที่ 2 ก็คือภาพเบื้องหลังที่สตูดิโอของเธอนั้นเผยแพร่เนี่ยแสดงให้เห็นทัศนคติที่เป็นมืออาชีพของหลี่อี้ถงค่ะที่มีต่อการถ่ายทำนะคะ ซึ่งบ่งชี้ว่าไม่ใช่เพียงความพยายามแบบผิวเผินนะ แล้วก็ประการที่ 3 คือเมื่อหลี่อี้ถงโพสต์ภาพของเธอนะคะ เธอก็ไม่ได้กล่าวถึงเงื่อนไขใด ๆ ที่จะไปอ้างอิงนะคะ ไปดึงไอ้ผลงานการ์ตูนต้นฉบับมาเกี่ยวข้องเลยไม่มีเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้พวกเรารู้ว่าคือชาวเน็ตเขาก็รู้ว่า เธอไม่ได้ต้องการที่จะดึงนะคะ ผลงานต้นฉบับที่เป็นอนิเมะมาใช้ในการแบบเกาะเกี่ยวเพื่อให้ผลงานของเธอในเรื่องนี้มันได้รับคำชมเชยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือก้าวข้ามความนิยมของอนิเมะเรื่องนี้ไปนั่นเองค่ะ นี่ก็จบเนื้อความข่าวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็ชินนะเพื่อนๆคนจีนบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็เอามาเป็นประเด็นกันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องเล่ห์รักเพลงดาบเนี่ยคุณหลี่อี้ถงแสดงดีมากเลยนะเพื่อนๆแอดหวานก็ชอบเธอนะคะ คือเธอก็เล่นแล้วก็อินแล้วก็มีความน่ารักด้วยอะไรด้วย แต่เรื่องของความพูดมากอันนี้ก็จริงตัวละครตัวนี้พูดมากมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วนะคะ ก็งงๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่ารับได้ไงรับได้เพราะว่าเขาสร้างตัวละครพระเอกออกมาเนี่ยก็คือเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้ว ถ้าเกิดนางเอกก็ยังจะมาไม่พูดอีกในเวอร์ชันละคร ก็พอดีเราดูละครใบ้กันพอดีนะคะละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ที่จีนเขาก็ยุ่งยุ่งวุ่นวายกันนะคะ ดูดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คำติติติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชมบ้างก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ติเยอะซะมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ